ก็ยากแรกๆแหละแต่ทำไปนานๆมันก็ชิน ทำอะไรตอนละตอนแรกมันก็ยากหมดแหละ แต่มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นความตั้งใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจยังไม่พอนะ จิตเนี่ยนิสัยของมันอย่างหนึ่งคือมันไม่ชอบอะไรซ้ำๆเดิมๆเวลาทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วมันเบื่อ แต่หนทางเนี้ยต้องทำซ้ำๆเดิมๆแล้วเห็นซ้ำๆเดิมๆแต่จิตมันขี้เบื่อไง คล้ายๆว่ามันไม่จดจ่อมันไม่ตั้งมั่น มันก็จะเปลี่ยนอารมณ์หาอย่างอื่นมาทำ คือไม่ทำซ้ำไม่เห็นซ้ำไม่ทำแบบเดิมแต่จริงๆเส้นทางเนี่ยเห็นซ้ำๆเห็นเดิมๆ ความเป็นเนาะเขาเรียกว่าความเป็นโสดาสกิทาอนาคาและอรหันต์เห็นเหมือนกันเลยนะ เห็นกายใจเนี้ยไม่ใช่เรา เห็นมากเห็นน้อย อ่าถ้าเห็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นโสดา เห็นห้าสิบก็เป็นสกิทาเห็นเจ็ดสิบห้าก็เป็นอนาคาเห็นเหมือนเดิมนะเห็นรูปนามเกิดดับเนี่ยแหละเดี๋ยวเห็นกายใจว่าไม่ใช่เราเห็นเหมือนเดิมและเริ่มต้นที่เดิมด้วยนะฟังดีๆตรงนี้สำคัญนะ เห็นเหมือนเดิม เริ่มต้นที่เดิมแต่เห็นซ้ำๆเห็นมากกว่าเดิม การเห็นถูกต้องมากกว่าเดิมมันก็ละปล่อยวางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือหมดความเห็นผิดนั่นแหละ ถึงได้ไปเป็นอรหันต์แต่ที่เดิมเลยนะตั้งแต่โสดาทำเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ แต่ตอนนี้พวกเราแปลก พอจะขึ้นสกิทาแล้วก็เปลี่ยนมรรคเปลี่ยนวิธีเนาะ พอเป็นอนาคาแล้วก็เปลี่ยนวิธี พอจะขึ้นอรหันต์เราก็มาละตัวตนอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันไม่ใช่นะ <laughs> มันไม่ใช่เป็นลำดับอย่างนั้นนะ ลำดับเดียวเลยตั้งแต่เริ่มต้นปุถุชนเข้าสู่ความเป็นอริยะก็เห็นรูปนามเกิดดับ เห็นกายใจนี้ไม่ใช่เรา ลำดับเดียวกันเลยแต่ทำมาก สร้างเหตุมากๆเมื่อสร้างเหตุมากการเห็นมันก็จะเห็นซ้ำเห็นซ้ำเห็นซ้ำมากไปเรื่อยๆเห็นซ้ำทำไม่ได้เห็นซ้ำมาจากเหตุ สร้างเหตุอย่างเดียวจนเหตุมากผลมาก ผลก็มาจากเหตุ ผลสุดท้ายก็คือเหตุอย่างเดียวทำเหตุอันเดียวตั้งแต่ปุถุชนจนถึง อรหันต์เลย เหตุอย่างเดียวเท่านั้นแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมรรคพอมาถึงขั้นนี้ ต่อไปหนูจะทำไงคะพพิจารณารู้ต่อเหรอคะหรือปล่อยวางธาตุรู้ไม่ใช่นะผิดหมดเลยนะ อันนี้คือความเข้าใจผิดของนักภาวนา มันมีแค่อย่างเดียวเลยและอันเดียวเหตุก็อย่างเดียวนอกนั้นน่ะเป็นลำดับขั้นของผล มันมาจากจิตตั้งมั่นอย่างเดียวเลยศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวเลยอริยมรรคมีองค์แปดอย่างเดียวเลยจนกว่าตรงนี้มันจะบริบูรณ์ของมันเอง สร้างเหตุอย่างเดียวเลยกับฐานสร้างฐานให้แน่นเมื่อจิตถึงฐานเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวมันทุกอย่างมันจะหงายออกมาเอง ตอนนี้จิตมันไม่ถึงฐานบางคนทำไปทำมาทำไมหนูยังไม่เห็นอย่างเขาคะก็สร้างเหตุแบบไหนกลับไปถามตัวเองสิ ทำไมคนทำไปทำมาทำไมถึงจะเป็นอย่างไม่ชีนุชคะไอ้นุชมันทำมากี่ปี <laughs> ฮะแล้วมันทำสม่ำเสมอแค่ไหนเราทำแค่นี้แต่เราบอกว่าทำไมหนูยังปล่อยวางไม่ได้คะ ก็กลับไปถามตัวเองสิวันๆทำอะไรบ้างอะฮะ เล่นเฟซเล่นไลน์เล่นแชทแล้วแน่เรื่องคนอื่นกินมากนอนมากพูดมากนะแต่อยากมรรคผลนิพพาน ความเพียรเท่าฝ่ามือนะแต่อยากได้ผลเท่ามหาสมุทรมันก็เป็นไปไม่ได้ คำตอบมันอยู่ในตัวเราเองหมดน่ะแต่ทีเนี้ยบางคนก็บ้ามีแต่ตัณหา กูอยากนิพพานกูอยากนิพพานแต่ไม่หันกลับไปดูเหตุที่ตัวเองสร้างเลยนะ ว่าที่ผ่านมาตัวเองสร้างเหตุมากน้อยแค่ไหนไง ทีนี้ถ้ารู้ว่าเหตุมันน้อยเราก็ต้องสร้างเหตุให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ที่ตอนนี้มันยังไม่เห็นผลมีอยู่ประการเดียวคือเหตุไม่มากพอถูกไหม อย่างเดียวเลย ไม่ได้ไปที่อื่นเลยนะ มันอยู่ที่ตัวเราหมดเลย ขี้เกียจ เนาะ อยากมีความอยากเพลิน ไม่มีความอดทนไม่มีความอดกลั้นไม่มีหิริโอตตัปปะแต่อยากได้มรรคผลนิพพาน มันจะเป็นไปตามความอยากหรือ ใช่ไหม ก็เหตุมันไม่ถูกอะแต่ถ้าเหตุมันถูกเราต้องอยากนิพพานมะมันต้องอยากมะถ้าเหตุถูก แต่ส่วนใหญ่เราอยาก แต่เหตุเราไม่ถึงถูกป่ะเราทุกข์บีบคั้นเพราะแบบนี้นะบางทีอะ แต่บางที เหตุมาละ กรรมทั้งหมดมาก็ทุกข์อีกแบบหนึ่ง เหตุพร้อมทุกอย่างพร้อมอินทรีย์ห้าพละห้าพร้อม ทุกขอริยสัจพร้อมทุกขณะอยู่แล้ว ประจบ ขณะจิตเดียวเท่านั้นแหละนิพพานได้เลย แต่ตอนนี้เหตุพวกเราไม่มากพอความเพลินมันเยอะความประมาทมันเยอะ เราไม่เคยมีชีวิตอยู่ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เราจะมีชีวิตในวันพรุ่งนี้ในอนาคตเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเราแก่ไปเดี๋ยวเราอยู่ไปเดี๋ยวเราอย่างนั้นอย่างนี้เราประมาทอีกเยอะใช่ไหมใช่นะ <laughs> เนาะยังประมาทอีกเยอะ ยังมีอนาคตอีกการนานไกลอ่ะ มันไม่หมดอนาคตเข้าใจตรงนี้ไหม ฮะ <laughs> มันต้องหมดอนาคตไม่ใช่วางแผนชีวิต จบอนาคตที่เหลือวันหนึ่งคืนหนึ่งแค่นั้นพอแล้ว เหมือนวันเนี้ยเราจะตายเราจะทำอะไรอ่ะขณะเนี้ย วันนี้จะตายก็ยังประมาทนะขณะเนี้ยจะตายจะทำอะไร ฮะ โมจะไปยุ่งกับคนอื่นไหม เนี่ยโมจะมานั่งรักษากายไหมถ้าเราจะตายตอนเนี้ย นะจะมาห่วงใครไหม จะมาแคร์ใครไหมไม่แคร์ ถูกไหม จะมาแบบ เอ้ย แม่ครูจะอยู่ยังไงหมู่คณะจะอยู่ยังไงจะมีกังวลไหมอ่ะ ทำเหมือนมันจะตายนั่นแหละ ไม่กังวลอะไรทั้งนั้น